ค่ะชื่อยุพนีผู้ภักดีค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่สรรหาจากบริษัทพัมคินคอร์ปอเรชั่นค่ะ
วันนี้ตำแหน่งงานที่จะมา search กับเราเป็นตำแหน่งอะไรครับ
เป็นตำแหน่งเลขานุการผู้บริหารนะคะ
แปลว่าต้องได้ภาษาแน่เลยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
โอเค งั้นผมพิมพ์ Secretary เลขานุการเลยดีไหมครับ
ได้ค่ะ
จริงๆใน choice ก็มี to CEO to MD อะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
จริงๆภาษาไทยได้เลยทีมงานเลขานุการผู้บริหารนะสมมติลองตรงตัวนะครับเลขานุการผู้บริหารโอเคแบบนี้เจอ 13,000 กว่าๆนะครับแต่ผมแนะนำเลือกเลขานุการเฉยๆไปด้วย
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับโอเคมันจะจับพวก synonym ให้หมดแล้วนะครับ Personal Assistant Executive
เลขาผู้บริหาร ครับโอเค
โอเค to CEO to MD นะครับแล้วก็
ครับ ประมาณนี้ keyword
เราเลือกไปเผื่อทีนี้ requirement มีอะไรที่เป็น keyword อยากเห็นใน resume ไหมครับ
มีไหมครับในตำแหน่งนี้
อีกค่ะ
อ๋อเป็นเรื่องของด้านภาษาใช่ไหมฮะ
อะไรนะ
TOEIC
ใช่ค่ะค่ะ
TOEIC โอเคเป็นภาษาอังกฤษ
มีคุณสมบัติด้านอื่นที่จะเป็น keyword ที่อยากเห็นอยู่ในเร
มีความรู้ทางด้านการตลาด
Marketing โอเคนะครับงั้นเราใส่คำว่า
ค่ะ
Marketing ไปด้วย
ค่ะ แล้วก็พวกโซเชียลมีเดียเนี่ยค่ะ
Social Media โอเคครับอันนี้เป็นเทคนิคแบบไฮบริดนิดนึงคือจริงๆ
ครับ ครับ
TOEIC หลายๆท่านทราบว่าไปกรองได้
ได้ไหม
ค่ะ
แต่การใส่ไปใน keyword จะช่วยย้ำจะช่วยให้มันเด่นแต่จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ
ครับ เออ ครับ
สามอย่างเน้นๆเลยมีอันอื่นเพิ่มเติมไหม
อีกหนึ่งอย่างค่ะ คือภาษาจีนค่ะ
ภาษาจีน
ภาษาจีนนี่ต้อง HSK ไหมครับหรือจีน
HSK 4ค่ะขั้นต่ำ
ป.4 ด้วย
โอเคงั้น
ค่ะ
HSK 4เดี๋ยวทีมงานเราเป็น4แบบเว้นวรรคด้วยนะ HSK วรรค4ไปด้วย
ครับ ครับ 4ครับ
กันเหนียวนะครับแล้วก็แปลว่า5ก็ได้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่น่าจะดีมากค่ะ
งั้น 5 ด้วย เราวรรคไปเผื่อนะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราลองดูผลลัพธ์นะครับ
มีคนรับครับ
แปลว่าต้องทั้งจีนทั้งอังกฤษเหรอฮะ
ใช่ค่ะทั้งจีนทั้งอังกฤษค่ะ
โอเคนั้นเอาก็ไม่ง่ายเดี๋ยวลองมาดูเดี๋ยวเราอาจจะไป priority ที่ตัวภาษาจีนด้วยนะครับเพราะว่าอังกฤษอาจจะมีเยอะกว่าอันนี้คนแรกก็จะเป็น
ครับ
assistant VP นะครับโอเคได้เรื่อง marketing เดี๋ยวลองถัดมานิดหนึ่งนะครับ assistant VP ทีนี้มันน่าจะไปจับกับ marketing
เยอะหน่อย
ภาษาสำคัญกว่าไหมครับคุณยุพนี
สำคัญกว่าค่ะภาษาสำคัญกว่า
สำคัญกว่า
งั้นเราตัด marketing ออกก่อน
งั้นเดี๋ยว ผมขออนุญาตเอา marketing กับ social media ออกไปก่อนแล้วกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราไปเจอ
อีกกลุ่มหนึ่ง
โอเค อย่างคนแรกมี TOEIC ไม่มีจีน
ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวดูคนที่สอง Assistant Secretary โอเค TOEIC ไม่มีภาษาจีนจริงๆถ้าจะให้ตรงผมแนะนำมันทำได้2แบบนะครับทิ้ง keyword TOEIC ไว้แล้วไปกรองภาษาจีนแต่แบบนั้นไม่แนะนำผมจะแนะนำทิ้ง
ครับ
keyword ภาษาจีนไว้เพราะ
ครับ
TOEIC มันไปกรองได้เดี๋ยวทีมงานเอา
อืม
keyword TOEIC ออกไปก่อนนะครับเราเหลือคนที่ได้ HSK เน้นๆนะฮะ
อันนี้คือได้ภาษาจีนแน่นอนจาก keyword นะครับ
แต่อันนี้อาจจะไม่เยอะโอเค 107 ทีนี้เรามากรอง TOEIC ซ้ำเข้าไป
ครับ
นะครับ คุณยุพนี TOEIC เอาเท่าไหร่ฮะ
600ค่ะ
600 โอเค IELTS นะครับ ถือว่าน่าจะยังพอไม่ได้น้อยจนเกินไปนะครับหมายถึงคน
อันนี้ต้องกำหนดว่าต้อง TOEIC 600เลยไหมครับ
600ขึ้นไปค่ะ
โอเคงั้นเอาลองคะแนนล้วนก็ได้ครับ ลองคะแนนล้วนแล้วเอา IELTS TOEFL ออกให้ผมนิดนึงนะเดี๋ยวลองดูแบบนี้ก่อน จริงๆแบบนี้เฉพาะเลยนะครับ มันก็จะเจอไม่เยอะแต่ผมลองดูว่ามันจะเป็นยังไง
เรากรองจีนมาแล้วก็100กว่าเรซูเม่นะครับ
โอเค แต่อันนี้เป๊ะมากๆ
มีทั้ง
คือ HSK 4 minimum
ครับ
ค่ะ
และอังกฤษ TOEIC ต้องถึง โอเค
ตำแหน่งตั้งแต่ชื่อตำแหน่งเลยนะ Executive Secretary เลยนะ
เดี๋ยว เพื่อความชัวร์เดี๋ยวคนแรกลองคลิกเข้าไปดูให้ข้างในนิดนึงนะครับว่า
ครับ
TOEIC ถึงจริงไหมนะ
ครับ
เดี๋ยวเราสไลด์ลงมานิดนึงโอเค TOEIC 640
โอเคค่ะ
ครับ HSK 4
HSK 4
ครับ
ค่ะ
แบบนี้จะชัวร์มากเดี๋ยวลองดูคนถัดมานิดนึงครับ
แล้วประสบการณ์ก็เป็นเลขานุการผู้บริหารมาด้วยนะครับ
คนนี้ Secretary to Executive Chef ลองกดเข้าไปดูนะครับ
ค่ะ
HSK 4 เหมือนกันเห็นแวบๆเมื่อสักครู่นะฮะ
ภาษาอังกฤษนะครับ
อ๋อโอเคเลยค่ะ
โอ้ TOEIC 800 กว่า
โอ้โห
โอเคเลยค่ะแบบนี้
เลขไม่ทันนะประทานโทษ
โอเคเลยเยี่ยม ครับเยี่ยม
อันนี้คือวิธีชัวร์ๆคือจริงๆอ่ะถ้าวิธีที่กว้างกว่าคือคำ keyword นะครับคำค้นหาเราจะใส่ HSK เฉยๆก็ได้
ครับ
แต่อันนั้นน่ะคุณยุพนีจะต้องจิ้มเข้าไปดูว่าเขา HSK เท่าไหร่
ค่ะ ระดับไหน ค่ะ
แต่ด้วยความที่ฟิลเตอร์มันยังไม่ได้กรองคะแนนภาษาจีนได้นะครับแต่ภาษา
ครับ
ค่ะ
อังกฤษมันกรองได้แล้วผมเลยแนะนำว่าเราใส่ไว้อย่างนี้ก็คือ
อืม
HSK 4 5 6 แบบเว้นวรรคไม่เว้นวรรคเผื่อด้วย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มากรอง TOEIC 600 minimum ชัวร์เป๊ะ
ใช่
ค่ะ
แต่จำนวนอาจจะไม่เยอะมากนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับเพราะว่าคะแนนค่อนข้างสูงทั้งอังกฤษ
เข้าใจเลยค่ะเข้าใจเลยค่ะเป็นตำแหน่งที่หายากมากค่ะ
ถ้าสมมติจีนอย่างเดียวแล้ว TOEIC ยืดหยุ่นลงมานิดนึง
ครับ
สมมติถ้าจีนอย่างเดียวแล้ว TOEIC 500 หรือจีนอย่างเดียวแล้วอาจจะจบหลักสูตรอินเตอร์ก็อาจจะเยอะขึ้นนะครับ
อืมค่ะ
หรือ HSK น้อยลงแต่ TOEIC สูงอันนี้ลองบิดดู แต่ผมคิดว่า
ได้ค่ะได้
เป๊ะๆแต่ถือว่าผลลัพธ์โอเค happy ไหมครับประมาณนี้
ถือว่าโอเคค่ะถือว่าโอเค
วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยครับที่มา
โอเค
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
นะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตำแหน่งนี้นี่ผมชอบมาก แต่ถือว่าจริงๆ ยากมากนะ พี่บอลเราว่ากันตามความเป็นจริง
แต่ใน Database ของ JOBTOPGUN มีจริงๆให้เห็นนะครับ
HSK 4 5 6 นี่ก็ไม่ง่ายละ
ครับ ใช่
ต้องเป็น TOEIC ด้วย แต่เทคนิคเมื่อสักครู่เป็นเทคนิคที่หลาย ๆ ท่านดูอยู่เอาไป adapt ใช้ได้นะครับ เพราะว่าบางท่านบอกเอ๊ะหา 2 ภาษาแล้วไม่รู้จะหายังไง เราทิ้ง keyword แบบเมื่อสักครู่แล้วเราไปกรองฟิลเตอร์เอา เราตัด keyword TOEIC ออกแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ trick เล็กๆอะที่น้องป๊อปบอกเช่นพิมพ์คำแบบว่า HSK 4 แบบเว้นวรรคและไม่เว้นวรรคเข้าไปด้วยเพราะว่า candidate บางคนเนี่ยหรือว่าผู้ที่หางานบางคนเขาอาจจะพิมพ์ไม่เว้นบ้างพิมพ์เว้นบ้างอะไรเงี้ยจะได้เจอข้อมูลได้ตรงมากขึ้นนะครับ
คือต้องบอกว่า keyword เราจับเป๊ะๆ คือถ้ามันเป็นคำเฉพาะเนี่ยเขาพิมพ์มาติดกันเราพิมพ์ไม่ติดกันมันก็ไม่โชว์
ใช่ครับเดี๋ยวจะไม่เจอนะ
นะครับ